อาจารย์ที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆทุกคน วันนี้กลุ่มของดิฉันมารายงานเรื่องพระราชบัญญัติการส่งเสริมและพัฒนา คุณภาพชีวิตของคนพิการพุทธศักราช 2550 ค่ะ
ค่ะสำหรับพระราชบัญญัติในการใช้พระราชบัญญัตินะคะ พรบการฟื้นฟูสมรรถภาพคนพิการพุทธศักราช 2534 ใช้บังคับมาเป็นเวลานานทำให้สาระรายละเอียดดังกล่าวนะคะเกี่ยวกับการสงเคราะห์และการฟื้นฟูสมรรถภาพคนพิการไม่เหมาะสมกับสภาพสังคมในปัจจุบัน 2. สมควรกำหนดแนวทางและปรับปรุงวิธีการในการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการค่ะ 3. กำหนดบทบัญญัติเกี่ยวกับสิทธิประโยชน์และการคุ้มครองคนพิการจากการเลือกปฏิบัติโดยไม่ประมาท และไม่เป็นธรรม 4. ให้คนพิการมีสิทธิได้รับสิ่งอำนวยความสะดวกและความช่วยเหลือคนอื่น 5. รัฐต้องสงเคราะห์คนพิการให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีและพึ่งตนเองได้ สำหรับบทบัญญัติที่เกี่ยวข้องกับรัฐธรรมนูญนะคะ มาตรา 4 การคุ้มครองศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์และความเสมอภาคของบุคคล มาตรา 30 การห้ามเลือกปฏิบัติโดยไม่เป็นธรรม เพราะเหตุแห่งความพิการและสภาพทางความพิการหรือสุขภาพ มาตรา 40 วรรค 6 สิทธิที่ได้รับความคุ้มครองในการดำเนินกระบวนการพิจารณาคดีอย่างเหมาะสม มาตรา 49 สิทธิในการได้รับการศึกษาและการสนับสนุนจากรัฐ มาตรา 54 สิทธิที่จะเข้าเป็นประโยชน์และสวัสดิการ สิ่งอำนวยความสะดวกและความช่วยเหลือจากรัฐ มาตรา 80 วรรค 1 การสงเคราะห์และการจัดสวัสดิการแก่คนพิการครับ
ค่ะ ต่อไปนะคะเป็นการประกาศใช้กฎหมายค่ะ ประกาศใช้กฎหมายในราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่ 27 กันยา พ.ศ. 2550 ค่ะ มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 28 กันยา พ.ศ. 2550 และยกเลิกพรบการฟื้นฟูสมรรถภาพคนพิการ พ.ศ. 2534 ค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะเป็นขอบเขตของการใช้กฎหมายค่ะ ขอบเขตของการใช้กฎหมายนะคะ มีด้วยกัน 4 ด้านค่ะ 1. คนพิการ 2. การฟื้นฟูสมรรถภาพคนพิการ 3. การส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ 4. หน่วยงานองค์กรและบุคคลที่เกี่ยวข้องค่ะ
ค่ะสำหรับคนพิการมาตรา 4 นะคะ บุคคลที่มีข้อจำกัดในการปฏิบัติกิจกรรมในชีวิตประจำวัน หรือการมีส่วนร่วมทางสังคมเนื่องจากมีความบกพร่องด้านต่างๆ และอุปสรรคด้านต่างๆ มีความจำเป็นพิเศษที่จะต้องได้รับการช่วยเหลือ เพื่อให้มีความสามารถหรือ เหมือนบุคคลทั่วไป ค่ะ การฟื้นฟูสมรรถภาพคนพิการมาตรา 4 การเสริมสร้างสมรรถภาพหรือความสามารถของคนพิการ ให้ดีขึ้นหรือดำรงชีวิต ในสภาพที่มีอยู่เดิม โดยอาศัยกระบวนการทางแพทย์ การศึกษาศาสนาสังคม และอาชีพ เพื่อให้คนพิการได้ทำงานหรือดำรงชีวิตอย่างเต็มศักยภาพ
ค่ะสำหรับการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนพิการมาตรา 4 นะคะ คือ 1. การฟื้นฟูสมรรถภาพคนพิการ 2. การจัดสวัสดิการ 3. การส่งเสริมและพิทักษ์สิทธิ 4. การสนับสนุนให้สามารถดำรงชีวิตอิสระ 5. มีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ 6. เสมอภาค 7. มีส่วนร่วมทางสังคม และ 8. ทางสภาพแวดล้อมที่คนพิการเข้าถึงและใช้ประโยชน์ได้นะคะ สำหรับหน่วยงานองค์กรและบุคคลที่เกี่ยวข้อง คือมีหน่วยงานของรัฐมาตรา 4 6 15 20 21 22 25 55 37 และ 39 นะคะ 2. ทบวง กระทรวง กรม ราชการส่วนภูมิภาค ราชการส่วนท้องถิ่น และรัฐวิสาหกิจนะคะ 2. องค์กรคนพิการและ องค์กรคนพิการแต่ละประเทศนะคะ มาตรา 4 5 3 องค์กรด้านคนพิการมาตรา 6 13 17 4 องค์กรเอกชนมาตรา 6 15 20 5 องค์บุคคลที่เกี่ยวข้องมาตรา 15 17 และ 6 นายจ้างหรือเจ้าของสถานประกอบการมาตรา 13 34 35 36 และ 38 นะคะ ค่ะสำหรับสาระสำคัญของกฎหมายนะคะ 1. สิทธิประโยชน์ของคนพิการจากรัฐ 2. การเข้าถึงสิทธิประโยชน์ตามกฎหมาย 3. อุปกรณ์และสิ่งอำนวยความสะดวก 4. การจ้างงานคนพิการนะคะ แล้วก็ 5. การ ห้ามเลือกปฏิบัติโดยไม่เป็นธรรมต่อคนพิการค่ะ ค่ะ สิทธิประโยชน์ของคนพิการจากรัฐนะคะ มาตรา 20 เข้าถึงและใช้ประโยชน์จากสิ่งอำนวยความสะดวก สวัสดิการและความช่วยเหลืออื่นๆจากรัฐนะคะ การฟื้นฟูสมรรถภาพทางการแพทย์และการรักษาพยาบาลค่ะ การศึกษา การฟื้นฟูสมรรถภาพด้านอาชีพค่ะ การยอมรับและมีส่วนร่วม การช่วยเหลือให้เข้าถึงนโยบายโครงการ และการช่วยเหลือทางกฎหมายนะคะ 7. ข้อมูลข่าวสารและการสื่อสารค่ะ
สิทธิประโยชน์ของคนพิการจากรัฐนะคะ 1. บริการล่ามภาษามือ 2. สิทธินำสัตว์นำทางหรืออุปกรณ์ไปในยานพาหนะหรือสถานที่โดยยกเว้นค่าบริการธรรมเนียม 3. สวัสดิการเบี้ยความพิการ 4. การปรับสภาพแวดล้อมที่อยู่อาศัย 5. การมีผู้ช่วยคนพิการ 6. สวัสดิการด้านที่อยู่อาศัยและการเลี้ยงดูค่ะ ต่อไปการเข้าถึงสิทธิประโยชน์ตามกฎหมายนะคะ กรณีที่มีบัตรประจำตัวคนพิการมาตรา 18 และ 19 กรุงเทพมหานครนะคะ อยู่ที่สำนักงานทะเบียนกลาง สำนักงานส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการแห่งชาติ จังหวัดอื่นนะคะ อยู่ที่สำนักงานทะเบียนจังหวัด สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ค่ะ
ค่ะสำหรับอุปกรณ์และสิ่งอำนวยความสะดวกตามมาตรา 37 และมาตรา 44 ออกกฎกระทรวงกำหนดลักษณะหรือจัดให้มีอุปกรณ์สิ่งอำนวยความสะดวกหรือบริการใน อาคารสถานที่ยานพาหนะ บริการขนส่งและบริการสาธารณะอื่นค่ะ การจ้างงานคนพิการมาตรา 33 ถึง 36 38 และ 39 การรับคนพิการเข้าทำงานในอัตราส่วนที่เหมาะสมในหน่วยงานของรัฐ นายจ้างหรือเจ้าของสถานประกอบการ 2. การส่งเงินเข้ากองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ ดอกเบี้ยร้อยละ 7.5 ต่อปี การอายัดทรัพย์สิน 3. การให้สัมปทานหรือการช่วยเหลืออื่นแก่คนพิการแทน 4. มาตรการสนับสนุนด้านภาษี การยกเว้นภาษีเป็นร้อยละของจำนวนเงินค่าจ้างหรือเงินที่ส่งเข้ากองทุน การยกเว้นภาษีเงินได้ กรณีจ้างงานเกินกว่าร้อยละ 60
ค่ะ ต่อมานะคะ การห้ามเลือกปฏิบัติโดยตรง ไม่การห้ามเลือกปฏิบัติโดยไม่เป็นธรรม มาตรา 15 ถึง 17 การห้ามเลือกปฏิบัติโดยไม่เป็นธรรมโดยตรงต่อคนพิการ รวมถึงมีผลกระทบโดยอ้อมต่อคนพิการ 1. การห้ามหน่วยงานของรัฐ องค์กรเอกชนหรือ บุคคลในการกระทำ 2. คณะกรรมการมีอำนาจส่งเสริม เพิกถอนหรือห้ามการกระทำ ข้อยกเว้นนะคะ เหตุผลทางวิชาการ จารีตประเพณี ประโยชน์สาธารณะ สิทธิฟ้องร้อง เรียกค่าเสียหายฐานละเมิด 1. ค่าเสียหายอย่างอื่นอันมิใช่ตัวเงิน 2. ค่าเสียหายเชิงลงโทษ ไม่เกิน 4 เท่าของค่าเสียหาย ที่แท้จริง กรณีจงใจหรือประมาท เลินเล่ออย่างร้ายแรง กลไกการบังคับใช้กฎหมาย คณะกรรมการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิต คนพิการแห่งชาติ มาตรา 5 ถึง 11 คณะอนุกรรมการตามประเภทความพิการ คณะอนุกรรมการส่งเสริมพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการประจำจังหวัด คณะอนุกรรมการอื่นๆ อำนาจหน้าที่ในการกำหนดนโยบาย และหลักเกณฑ์วิธีปฏิบัติ สำนักงานส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการแห่งชาติในกระทรวงพัฒนาการสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ มาตรา 12 ถึง 13 และ 18 สำนักงาน ทะเบียนกลาง การบริหารบังคับใช้กฎหมาย
ราชการส่วนท้องถิ่น มาตรา 21 ออกข้อบัญญัติ เทศบัญญัติ ข้อกำหนด ระเบียบหรือประกาศ 2. หน่วยงานของรัฐที่เกี่ยวข้อง มาตรา 22 ส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการตามอำนาจหน้าที่ 3. กองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ มาตรา 21 ถึง 32 1. การใช้จ่ายเกี่ยวกับการคุ้มครองและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ 2. การส่งเสริมและการดำเนินงานด้านการสงเคราะห์ช่วยเหลือคนพิการ 3. การฟื้นฟูสมรรถภาพคนพิการ 4. การศึกษาและการประกอบอาชีพคนพิการ 5. การส่งเสริมและสนับสนุนการดำเนินงานขององค์กรที่เกี่ยวข้อง ผู้บริจาคเงินหรือทรัพย์สินมีสิทธิหักลดหย่อนหรือยกเว้นภาษี คณะอนุกรรมการบริหารกองทุน คณะกรรมการติดตามและประเมินผลการดำเนินงานของกองทุน
ค่ะกล่าวโดยสรุปนะคะ พระราชบัญญัติการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ ช่วยให้คนพิการมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ใช้ชีวิตในสังคมได้อย่างมีความสุขค่ะ ค่ะกลุ่มของพวกเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
กดเลยหน้าจอ